ไปหาผู้ที่อยากจะเปลี่ยนลุคกับเรากันครับว่าเขาอยากจะเปลี่ยนลุคอะไรกันบ้าง
กล้องฟิล์มครับ
โอเคกล้องฟิล์ม เดินสยามวันนี้แต่งตัวสไตล์อะไรชุดอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชอบสีน้ำตาลกางเกงยีน
สมมุติถ้าให้ลองเลือกว่าเราอยากจะลองแต่งตัวลุคไหน แบบเข้ากับเราอะไรเงี้ย
เอ่อลุคนี้แล้วกันครับ
ทำไมถึงต้องเป็นลุคนี้
ผมชอบทรงกางเกงผมยังไม่เคยใส่กางเกงอันนี้จริงๆผมมีออกงานบ่อยครับพวกอีเวนต์อะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแต่งเป็น
อ่า
feel feel นี้
ถ้ามีเวลาประมาณ ห้า นาที สิบ นาที อยากจะพาไปที่ร้าน GROUNDER เป็นเป็นลุคนี้จะเป็นยังไง ลองดูไหม
ได้ครับ
น้องฟิล์มชอบเป็นลุคใส่ไปออกงานใช่ไหมคะ จะเป็นเสื้อ knitwear เนาะ เหมือนน้องฟิล์มบอกว่าชอบกางเกงสีเทา กางเกงทรงขากระบอกแบบที่น้องฟิล์มเลือก แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีเทาดีกว่า match กับเสื้อที่ค่อนข้างสว่างหน่อย เพื่อให้ลุคดูแบบสบายตาขึ้นมา ลุคกันว่าจะออกเป็นแบบไหนเนาะ ค่อยมาเพิ่ม layer ด้วยการใส่สูทไปออกงานได้
โอเค after มาแล้วนี่ โอเค สุดยอด คนเราจะแบบว่าส่องกระจกแล้วแบบไม่หล่อมากครับชอบสีไหนมากกว่ากัน
ผมว่าสีเทาสวยดีครับ
ตรงเนี้ยพอแต้วเห็นน้องฟิล์มมีสไตล์เลยเพิ่มลูกเล่นให้กับกางเกงนิดนึง เป็นแบบว่า detail ข้างๆ คือสามารถใส่แบบแค่กางเกงกับเสื้อ ไม่ต้องมีเข็มขัด ตอบโจทย์แบบความเนี้ยบแต่มีความปนเล่นนิดนึง วันนี้น้องฟิล์มให้คะแนนลุคนี้กี่คะแนนดีคะ
เออ สิบเต็มสิบเลยครับ
แต่งตัวชิวๆมาอันแรกสุดเท่าไหร่ครับ
สิบเหมือนกันเลย
แสดงว่าอยู่ที่คนแล้วนะฮะอันนี้